เชิญร่ำสุรา ตอนที่สาม พันหรูกุ้ยยืนอยู่ที่ประตูตวนเฉิง มีกองกำลังองครักษ์เสื้อแพรยืนสองฝั่งขนาบอย่างเงียบกริบ พันหรูกุ้ยพูดขึ้น เจ้าอายุยังน้อย แต่กลับขวัญกล้าเทียมฟ้า บังอาจเล่นละครต่อหน้าฝ่าบาท หากเจ้ายอมรับความจริงว่าเสิ่นเว่ยทรยศชาติ ก็อาจยังมีโอกาสรอด เสิ่นเจ๋อชวนถูกอุดปาก จัดท่าให้นอนคว่ำลงบนพื้น พันหรูกุ้ยก็สั่งการ ลงทัณฑ์ องครักษ์เสื้อแพรตะโกนอย่างพร้อมเพรียง ลงทัณฑ์ และมีเสียงคำรามหนึ่งดังขึ้น โบย ทันทีที่สิ้นเสียงคำสั่ง ไม้พรองลงทัณฑ์ที่หุ้มด้วยแผ่นเหล็กและติดตะขอแหลม ก็หวดลงมาตีกระหน่ำบนร่างของเสิ่นเจ๋อชวน จากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องสั่งอีกครั้ง โบยให้หนัก องครักษ์เสื้อแพรเหล่านั้นก็ขุดความสามารถออกมาใช้อย่างเต็มที่ แต่แล้วกลับเห็นร่มคันหนึ่ง ตรงเข้ามาจากอีกด้าน มีเสียงสตรีดังขึ้น พันกงกง ขันทีน้อยที่อยู่ด้านข้าง ก็รีบเข้าไปประคองหญิงสาวผู้หนึ่ง มีรูปโฉมงดงาม เนื่องจากถูกเลี้ยงดูอยู่ข้างกายไทเฮาเป็นเวลานาน จึงดูเหมือนสตรีชั้นสูง เป็นคุณหนูสาม ตระกูลฮวา แห่งเมืองตี๋เฉิง ฮวาเซียงอีนั่นเอง พันหรูกุ้ยจึงเดินเข้าไปหาพูดว่า คารวะคุณหนูสาม อากาศเย็นเช่นนี้ ไทเฮามีรับสั่งใด ท่านแค่ส่งคนมาแจ้งก็พอ ฮวาเซียงอีเอ่ยขึ้นมาว่า กงกง ผู้ที่หมอบอยู่บนพื้น ใช่บุตรชายสกุลเสิ่นในจงปัว เสิ่นเจ๋อชวนใช่หรือไม่ พันหรูกุ้ยจึงตอบอย่างเสียมิได้ คือเขา ฝ่าบาทเพิ่งมีราชโองการโบยด้วยไม้พรองให้ตาย ฮวาเซียงอีเอ่ยขึ้น เมื่อครู่ฝ่าบาทกำลังกริ้ว หากเสิ่นเจ๋อชวนตายไป คดีเสิ่นเว่ยทรยศชาติย่อมไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้ไทเฮาเสด็จไปตำหนักหมิงหลี่ ฝ่าบาททรงฟังคำโน้มน้าว ตอนนี้บรรเทาโทสะไปบ้างแล้ว พันหรูกุ้ยก็ส่งเสียงอุทานออกมา ไอ้ยา ฝ่าบาททรงรับฟังแต่คำดำรัสของไทเฮาเท่านั้น เมื่อครู่พระองค์กริ้วจัดถึงแม้มีใจก็มิกล้าเอ่ย บัดนี้โบยเจ้าหนุ่มนี่ไปไม่น้อยแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ควรจัดการอย่างไรดี ฮวาเซียงอีกวาดตามองเสิ่นเจ๋อชวน ก่อนฝ่าบาทจะทรงสอบสวนอีกครั้ง พาเขากลับไปที่คุกหลวงก่อน ชีวิตคนผู้นี้สำคัญนัก กงกงโปรดกำชับใต้เท้าจี้ด้วยว่าต้องดูแลให้ดี พันหรูกุ้ยรีบยิ้มตอบรับ แน่นอนอยู่แล้ว คำสั่งของคุณหนูสาม จี้เหลยไหนเลยจะกล้าไม่ใส่ใจ อากาศเย็นพื้นลื่น เด็กๆ ประคองคุณหนูสามให้ดี ส่งนางกลับไปอย่างปลอดภัย พันหรูกุ้ยคิดในใจ ไทเฮาต้องการเก็บคนผู้นี้เอาไว้ พันหรูกุ้ยจึงพูดขึ้นว่า เอาล่ะ ฝ่าบาทบอกให้โบยคน เขาก็ถูกโบยจนพอประมาณแล้ว ลากตัวเขาไป กลับไปบอกจี้เหลยว่า คดีนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องล้วนเป็นเทพเทวดา จับตาดูเขาไว้ให้ดี อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นทั้งสิ้น เหล่าองครักษ์เสื้อแพรก็รับคำสั่ง ลากเซินเจ๋อชวนกลับไป บนเส้นทางนั้นมีรอยเลือดไหลไปตามทางที่เซินเจ๋อชวนโดนลากผ่านด้วย ขันทีน้อยก็เข้ามาหาพันหรูกุ้ย และเอ่ยถามเสียงค่อย ท่านผู้อาวุโส พวกเราปล่อยคนไปเช่นนี้ ฝ่าบาทจะไม่ทรงเอาความจริงๆหรือ พันหรูกุ้ยจึงตอบไปว่า ฝ่าบาททรงทราบดี เรื่องนี้ไม่โทษพวกเราหรอก ในขณะที่เดินย่ำหิมะไปด้วย พูดต่อว่า หนึ่งวาจามีค่าดุจทองพันชั่ง จักรพรรดิกลัวที่สุดคือเช้าสั่งเย็นแก้ ฝ่าบาทประชวรหนักอีกครั้ง เป็นเพราะเปียนซาสิบสองเผ่ารุกราน หลายวันมานี้ขบคิดอยู่แล้วว่า จะพระราชทานยศองค์หญิงให้แก่คุณหนูสาม เพื่อเป็นการเอาใจไทเฮา ยามนี้อย่าว่าแต่ไว้ชีวิตคนคนหนึ่งเลย ต่อให้เป็นอย่างอื่น ขอเพียงไทเฮาเอ่ยปาก ฝ่าบาทก็ต้องตกลง แล้วขันทีน้อยก็ถามขึ้นอีกว่า แต่ท่านพูดเองว่า จักรพรรดิกลัวที่สุดคือเช้าสั่งเย็นแก้ พันหรูกุ้ยจึงหันมาชำเลืองมองและพูดว่า เจ้าเคยเห็นไทเฮาเปลี่ยนแปลงพระราชเสาวนีตั้งแต่เมื่อไหร่เล่า ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไร ผู้ที่พูดหนึ่งไม่เป็นสอง จึงจะเป็นเจ้านายที่แท้จริง ภาพตรงหน้าก็ยังคงเป็นเซินเจ๋อชวน ที่กำลังโดนลากออกไป โลหิตในปากไม่อาจกลืนลงไปได้ ก็ไหลย้อยลงมาตามเส้นผม นี่กะจะเอาให้ตายกันเลยใช่ไหม คนพวกนี้ใจดำอำมหิตยิ่งนัก ตัดภาพมาที่เมืองตวนโจว บ้านของจี้กัง เซินเจ๋อชวนที่กำลังนั่งงีบอยู่ ก็มีเสียงปลุก ชวนเอ๋อ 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 ทำไมเจ้ามานั่งหลับอยู่ตรงนี้ เจ้าไม่กลัวหนาวตายหรือ เป็นเสียงของอาจารย์หญิงนั่นเอง อาจารย์หญิงแหวกม่านออกมา บอกว่าข้าทำเกี๊ยวเสร็จแล้ว ไปตามพี่ชายเจ้ากลับมากินข้าวได้แล้ว แต่เซินเจ๋อชวนกลับวิ่งไปหาอาจารย์หญิง พูดว่า ว้าว ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ แต่ก็คีบเกี๊ยวลูกหนึ่งใส่ปาก อาจารย์หญิงจึงพูดว่า ค่อยๆกิน ระวังร้อน จี้กังที่นั่งขัดหินอยู่ หันไปพูดกับเซินเจ๋อชวน เจ้าเด็กโง่ ถูกเกี๊ยวลวกปากแล้วหรือ เกี๊ยวลูกหนึ่งมีค่าสักเท่าไหร่เชียว ดูเจ้าทำท่ามีความสุขเข้าสิ ไปตามพี่ชายของเจ้ากลับมา เดี๋ยวพวกเราสามคนจะไปกินมื้อใหญ่กันที่หอหยวนยัง เซินเจ๋อชวนที่กำลังเคี้ยวตุ้ยๆอยู่ ก็เห็นอาจารย์หญิงเดินไปบิดหูจี้กังเสียก่อน นางพูดว่า เจ้าดูถูกเกี๊ยวของข้าหรือ ถ้ามีเงินจริงก็ไปแต่งภรรยาใหม่ซะสิ แล้วพาเจ้าเด็กโง่สองคนนี้ไปด้วย เซินเจ๋อชวนยิ้มและยื่นชามเกี๊ยวให้กับอาจารย์หญิง บอกว่า ข้าจะไปเรียกพี่ชายกลับบ้านนะขอรับ แต่เซินเจ๋อชวนเหมือนจะหลงทางเข้ามาในที่แห่งหนึ่ง พร้อมกับเรียก พี่ชาย กลับบ้านได้แล้ว พี่ชาย เซินเจ๋อชวนตะโกนอีก จี้มู่ กลับบ้านไปกินข้าว แต่แล้วก็มีเสียงดังจากด้านหลัง เซินเจ๋อชวนหันกลับไป เห็นเป็นกองทัพทหารที่กำลังรบต่อสู้กันอยู่ เซินเจ๋อชวนคิดในใจ ทหารเหล่านี้ไม่ใช่ทหารของตวนโจของพวกเรา แต่เป็น ในขณะเดียวกัน เซินเจ๋อชวนก็ต้องสะดุ้งตื่น เหงื่อไหลโซมกาย นอนคว่ำอยู่บนไม้กระดานเตียง และมีเสียงคนพูดขึ้น ตื่นแล้วหรือ จบตอนค่ะ พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ